ตัวนี้เป็น Hermes นะคะ ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม สามสิบเจ็ดจุดห้า มิล ตัวเรือนจะเป็นเงาล้วนค่ะ เม็ดมะยมจะเป็นเงาเช่นเดียวกัน เรือนนี้เป็น สาม เข็มระบบถ่าน มีวันที่ หน้าปัดด้านในจะเป็นสีดำสนิทค่ะ โดดเด่นด้วยตัวหลักชั่วโมงนะคะ ที่เป็นเลขอาราบิกสีขาว ตัวขอบจะได้เป็นขอบเรียบ ตัวสายจะเป็นสายเงานะคะ ขลิบด้านตรงกลาง ตัวล็อกด้านหลังจะเป็นแบบดึงปีกผีเสื้อค่ะ มีปั๊มลึกคำว่า Hermes Paris เรือนนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ หก เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ